เกียร์นะครับอัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับแบบเกียร์ไทยขั้นบันไดนะครับใส่เกียร์ได้อย่างแม่นยำนะครับเป็นเจ้าเดียวของลิขสิทธิ์โตโยต้านะครับที่ทำมาแบบเป็นขั้นบันไดอย่างนี้นะครับใครได้คันนี้ไปนะครับโคตรจะคุ้มนะครับคุ้มกว่านี้มีแล้วนะครับรถสวยมากๆนะครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจพบกับผมปีใหม่เช่นเคยนะผมวันนี้นะครับเรามีรถเข้าใหม่ที่บอกเลยว่าเป็นรถตัวท็อปที่สุดนะครับรุ่นนี้แบรนด์นี้การันตีเลยว่าขายดีอย่างแน่นอนนะครับนั่นคือเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบสี่ สุดหล่อคันนี้เลยครับ และนี่คือเจ้า Toyota Vios นะครับ หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบสี่ บอกเลยว่าโฉมนี้รุ่นนี้เป็นที่ต้องการของคุณลูกค้าหลาย ๆ ท่านอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่ารุ่นนี้หน้าตัวนี้เนี่ยมันขายดีมากนะครับผมและที่สำคัญเป็นสีเทาสีบลอนด์เนี่ยสีตัวนี้ขายดีเลยนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับตัวนี้เป็นสีเทาบลอนด์นะครับผมตัวนี้บอกเลยว่าสีสันสวยสดงดงามนะครับสีเงางามฉ่ำๆเลยนะครับผมนะมาพร้อมกับไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะครับผมส่องสว่างเป็นลำแสงนะครับผมตัวนี้กระจังหน้านะครับเป็นแบบโครเมียมแบบยาวนะครับผมดูผิวเผินเนี่ยจะคล้ายกับ Corolla Altis เลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็น Toyota Vios นะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมคันนี้นะบอกว่าเลยว่ารถตัวท็อปนะผม Option จะต้องมาเต็มๆนะผมแม็กใหม่ยางใหม่นะครับใช้งานกันยาวๆนะครับผมคันนี้ ด้านข้างนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับผมตัวนี้นะเป็นตัวท็อปนะครับก็มีติดตั้งมาด้วยนะครับผมฟิล์มกรองแสงนะครับผมแบบ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต่อมาเป็นกันสาดนะครับผมตัวนี้นะคู่ตัวเลยนะครับ All New Vios นะครับบอกเลยว่าโอ้โหสวยสดงดงามจริงๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูนะครับด้านท้ายว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับไปชมกันเลยฮะ สำหรับด้านท้ายรถนะครับบอกเลยว่าเพิ่มความสปอร์ตเข้าไปนะครับด้วยไฟท้ายนะครับแบบ two-tone นะครับผมเป็นแบบไฟแบบ แอล อี ดี นะครับดวงใหญ่นะครับผมสีแดงสลับสีขาวนะครับผมคิ้วโครเมียมด้านท้ายรถนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์กระยะถอยหลังให้สองจุดนะครับไฟทับทิมนะครับช่วยทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับอย่างที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะเป็นตัว G นะครับผมตัวนี้นะท็อปสุดในรุ่นเลยนะครับผมเป็นรถเดิมจากโรงงานนะครับสวยๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในผู้โดยสารกันต่อครับสำหรับภายในผู้โดยสารครับบอกเลยว่าเอี่ยมสะอาดมากแล้วตัวนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับผมเริ่มจากด้านข้างนู้นเลยนะครับผมประตูข้างนะครับแบบ two-tone นะครับผมสีดำนะครับตัดด้วยสีอะคริลิกนะครับผมตัวนี้นะด้านในผู้โดยสารนะครับบอกเลยว่าเอี่ยมสะอาดมากนะครับตัวนี้เป็นเบาะหนังคู่ตัวนะครับผมเบาะหนังนะครับหนังยังเอี่ยมๆอยู่เลยไม่แตกนะครับผมใช้งานยาวๆนะฟองน้ำยังแน่นๆอยู่เลยนะผมแล้วก็มีพรม ดักฝุ่นให้นะครับผมอีกเช่นเคยนะผมตัวนี้คอนโซลนะครับสวยงามครับกว้างขวางวิสัยทัศน์ในการมองเห็นนี่ ดีเลยนะครับผมตัวนี้มีถุงลมแอร์แบ็กนิรภัยคู่หน้านะครับผม สวยๆเลยนะผมมาที่วิทยุ มาที่ option นะครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องเล่นวิทยุ CD MP3 นะครับผมตัวนี้นะเป็นตัว top นะอย่างที่บอกว่าปรับแอร์อุณหภูมิแอปอัตโนมัตินะครับผมตัวนี้นะเกียร์นะครับอัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับแบบเกียร์ไทยขั้นบันไดนะครับใส่เกียร์ได้อย่างแม่นยำนะครับเป็นเจ้าเดียวของลิขสิทธิ์โตโยต้านะครับที่ทำมาแบบเป็นขั้นบันไดอย่างนี้นะครับของเจ้าอื่นก็เป็นแบบตรงๆลงมาอย่างนี้นะฮะอ่ะมาที่พวงมาลัยกันบ้างนะครับตัวนี้เป็นพวงมาลัยยูเทนหุ้มหนังนะครับแบบสี่ก้านนะครับมาพร้อมกับ multifunction พวงมาลัยนะครับเพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดหาคลื่นได้เลยนะผมตัวนี้นะและที่สำคัญคือคันนี้นะครับปี สองพันสิบสี่นะครับเลขไมล์น้อยมากๆนะครับเลขไมล์เพียง หนึ่งแสนกิโลเท่านั้นนะครับไมล์จริงไมล์แท้ไม่มีการกรอมาอย่างแน่นอนครับบอกเลยว่าใครได้คันนี้ไปนะโคตรจะคุ้มนะครับคุ้มกว่านี้มีแล้วนะครับรถสวยมากๆนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูราคาและโปรโมชั่นกันนะครับผมว่าคันนี้นะครับมีราคาโปรโมชั่นอะไรกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะครับผมเครื่องยนต์บอกเลยว่าเดิมๆสวยๆเลยนะครับผมตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ วี วี ที ไอ นะครับผมสี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับหนึ่งร้อยเก้า แรงม้านะครับให้อัตราเร่งดีนะครับแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผมตัวนี้นะเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผมรถเราเดิมอยู่แล้วนะครับคานเดิมเพจเดิมนะผมไม่มีบุบไม่มีบี้อย่างแน่นอนครับรับประกันอยู่แล้วว่ารถของเราไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักรถประสบอุบัติเหตุมาอย่างแน่นอนครับใครซื้อรถกับเพชรเซ็นเตอร์บอกเลยว่าคุณจะได้รถยนต์ที่คุณภาพดีแถมราคาไม่แพงนะผมเดี๋ยวเรามาดูราคาและโปรโมชั่นเจ้า Vios คันนี้ว่าจะราคาเท่าไหร่โปรโมชั่นมีอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับสำหรับเจ้า Toyota Vios หนึ่งจุดห้า G ปี สองพันสิบสี่ คันหล่อคันนี้นะครับบอกเลยว่าราคานี่ก็แสนจะถูกเลยนะผมคันนี้นะครับปกติหน้าร้านนะครับขายอยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยเราขายถูกอย่างแน่นอนนะเพราะว่าลูกค้าจากโซเชียลนะครับจากคลิปนะครับผมเข้ามาเยอะมากนะครับผมนะคันนี้นะครับเราเปิดราคาโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยนะครับผมใครที่จองผ่านคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจากราคา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมวันนี้นะครับลดทันทีนะครับ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าลูกค้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์ไม่ต้องใช้เงินดาวน์แม้แต่บาทเดียวนะครับผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะผมสำหรับคนที่ดูคลิปวิดีโอนี้นะครับคุณรับส่วนลดเพิ่มทันทีอีก หนึ่งหมื่น บาทนะครับลูกค้าหน้าร้านนี่ไม่ได้ส่วนลดนี้นะครับบอกเลยว่าใครที่ดูคลิปและติดตามเราเนี่ยคุณจะได้รถสวยๆราคาประหยัดประหยัดไปใช้นะครับคันนี้จาก สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเหลือเพียง สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับได้รถคันนี้ไปใช้เลยนะครับบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะผมใครที่ชื่นชอบนะครับผมก็สามารถจองได้เลยนะครับผมเรายินดีจัดสัญญาให้ถึงที่เลยนะครับโอเคนะผมฝากด้วยแล้วกันนะครับกับเจ้า Toyota Vios คันนี้นะครับผมถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับเราจะนำรถสวยๆนะครับมาจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ปีใหม่ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ